สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการสำรวจเชิงลึกในประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูเหมือนธรรมดาธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันมีผลเยอะมากเลยค่ะ ต่อความสำเร็จขององค์กร คือคำถามที่ว่าอะไรคือต้นทุนหรือสินทรัพย์ที่แท้จริงกันแน่คะเราอาจจะนึกถึงเงินอาคาร เครื่องจักรอะไรพวกนี้ก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ชี้ไปที่จุดที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่อยู่ในตัวคนของเรานี้เองค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่แบบว่าท้าทายความคิดเดิมๆมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่บอกว่าเออคนสำคัญนะจบ แต่มันมองลึกลงไปว่าความรู้ทักษะประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือเวลาของพนักงานแต่ละคนเนี่ยแหละคือแก่นเลยของทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่เหมือนวัตถุดิบหรือเทคโนโลยีที่เราจะไปสั่งซื้อเพิ่มมาได้ง่าย ๆ
อืม ค่ะ
หรือหามาแทนกันได้ง่าย ๆ มันเป็นสิ่งที่เติบโตสะสม แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วแนวคิดนี้ก็มาจากบทความที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอ้างอิงเนื้อหาจากเพจที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีคือเพจทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมาย ถึงจะเป็นเพจกฎหมาย แต่ก็มีมุมมองคมๆ เกี่ยวกับการบริหารเกี่ยวกับชีวิตมาแชร์อยู่เรื่อย ๆ เลยนะคะ การที่แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือแบบเนี้ยหยิบเรื่องนี้มาพูดก็ยิ่งน่าคิดตามนะคะ แล้วในบทความเนี่ยเขาก็มีการอ้างอิงถึงอย่าง Apple ที่เตรียมเปิดตัวสินค้าใหม่ ๆ มันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า นวัตกรรมที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีลอยๆนะคะ แต่เกิดจากคนที่มีความสามารถเป็นคนคิดคนสร้างขึ้นมา
ใช่ครับ การเชื่อมโยงกับบริษัทอย่าง Apple หรือบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สุดท้าย มันเริ่มจากศักยภาพของคนนี่แหละครับ ดังนั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือการเจาะลึกลงไปอีกครับว่าทำไมการมองคนเป็นแค่ต้นทุน แบบว่าค่าจ้างสวัสดิการ ถึงเป็นมุมมองที่อาจจะจำกัดไปหน่อยทำไมจริง ๆ แล้วพวกเขาคือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ และที่สำคัญเลยการบริหารจัดการ หรือที่เราเรียกว่าการวางคนให้ถูกที่ถูกทางเนี่ย มันส่งผลต่อชะตาขององค์กรได้ยังไงบ้าง ทั้งในแง่ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความล้มเหลวเลยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำความเข้าใจแก่นของแนวคิดนี้กันก่อน ต้นทุนที่แท้จริงอยู่ในตัวคน คำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราอาจจะคิดตอนแรกยังไงบ้างคะ มันต่างจากต้นทุนการเงินที่เราวัดผลกันปกติยังไงเอ่ย
ครับ ความแตกต่างพื้นฐานที่สุดเลยนะฮะ คือเรื่องการทดแทนได้ ต้นทุนทางการเงินอย่างค่าวัสดุ ค่าโฆษณาเนี่ยเราคำนวณเป็นตัวเลขได้ชัดเจน
ค่ะวัดได้
ใช่ครับ แล้วถ้าเรามีงบ เราก็จัดหาเพิ่มได้ เปลี่ยนใหม่ได้ แต่ต้นทุนในตัวคนที่มันประกอบด้วยความรู้ ความสามารถประสบการณ์แล้วก็เวลาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ติดตัวคนคนนั้นไปเลยครับ
อืม
มันผลิตซ้ำไม่ได้ตามสั่ง คือเราจะสร้างวิศวกรเก่งๆ ที่มีประสบการณ์ 10 ปีเท่าคนเดิมเป๊ะๆขึ้นมาพรุ่งนี้เลยเนี่ย มันทำไม่ได้
จริงค่ะ
หรือจะไปซื้อความคิดสร้างสรรค์ชุดใหม่มาเติมสต็อกก็ทำไม่ได้เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาผ่านการเรียนรู้ การลงมือทำแล้วก็กาลเวลาด้วย มันทำให้คนแต่ละคนมีมูลค่าเฉพาะตัวที่ลอกเลียนแบบได้ยากมากครับ นี่คือความแตกต่างสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่ทรัพยากร แต่มันคือศักยภาพที่มีชีวิตครับ
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพความต่างชัดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีจริง ๆ ด้วย แต่เป็นศักยภาพที่แบบว่าจับต้องยากกว่านั้นเยอะเลย แล้วบทความก็ชี้ต่อไปถึงปัญหาที่อันตรายมาก ถ้าองค์กรวิเคราะห์ต้นทุนผิดพลาดไป หรือมองข้ามคุณค่าในตัวคนไปเนี่ย เขาใช้คำว่า เมื่อเราวิเคราะห์ต้นทุนผิด คนเก่งถูกโยนไปทำงานที่ไม่ใช่ งานที่ควรกลายเป็นผลผลิตกลับบิดเบี้ยวเป็นภาระ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ผลกระทบของการวางคนผิดที่เนี่ย มันร้ายแรงแค่ไหนกันคะ
โอ้โห ร้ายแรงกว่าแค่เรื่องงานไม่ได้ประสิทธิภาพ หรือเสียเวลาไปเปล่าๆ เยอะมากครับ บทความเขาเน้นเลยนะฮะ ว่าภาระนี้จะบั่นทอนองค์กรยิ่งกว่าต้นทุนการเงินที่สูญเสีย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้ตัวเลขกำไรลดลงไงครับ แต่มันกระทบโดยตรงไปที่แก่นแท้ของสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของเราเลย คือมันกัดกร่อนกำลังใจและพรสวรรค์ของคนเก่งครับ
อืม อือหือ
ลองนึกภาพตามนะครับ โปรแกรมเมอร์ที่เก่งมากๆเลย แต่ถูกสั่งให้ไปทำงานเอกสารซ้ำๆทุกวัน
ค่ะ
หรือนักการตลาดที่แบบโอ้โห ความคิดสร้างสรรค์สุดยอด แต่ต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่เน้นแต่งาน routine เดิมๆ ไม่มีอะไรท้าทายเลย คือช่วงแรก ๆ เขาอาจจะทนทำได้นะครับ
ค่ะ อาจจะฝืนๆไปก่อน
ใช่ครับ แต่ไอ้ไฟในการทำงาน ความกระตือรือร้น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ย มันจะค่อยๆ หายไปหายไปเรื่อย
ฟังดูน่าหดหู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ๆ ใช่ครับ แล้วที่แย่กว่านั้นคือผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่คนคนนั้นนะครับ บางทีความรู้สึกท้อแท้หรือความรู้สึกว่าองค์กรไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ย มันแพร่ไปหาเพื่อนร่วมงานคนอื่นได้ด้วย
อ๋อ เป็นโดมิโนไปเลย
ถูกต้องครับ กลายเป็นว่าองค์กรไม่ได้เสียแค่ต้นทุนการเงิน จากงานที่ไม่เกิดผลนะ แต่กำลังสูญเสียต้นทุนทางปัญญา หรือ intellectual capital ต้นทุนด้านขวัญกำลังใจ หรือ moral cost และที่สำคัญคือต้นทุนค่าเสียโอกาสครับ opportunity cost
โอกาสที่เขาควรจะได้ทำอย่างอื่นที่ดีกว่า ใช่แค่งานไม่เดิน แต่คือการทำลายทรัพยากรที่มีค่าที่สุดไปเลย ซึ่งในบทความก็มีการยกคำพูดคลาสสิกของ Steve Jobs ที่ดิฉันว่ามันเข้ากับเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะคะ เขาบอกว่า "It doesn't make sense to hire smart people and then tell them what to do. We hire smart people so they can tell us what to do."
แปลตรงๆก็คือ มันไม่สมเหตุสมผลหรอก ที่จะจ้างคนฉลาดฉลาดมา แล้วก็ไปบอกเขาว่าต้องทำอะไร เราจ้างคนฉลาดฉลาดมา ก็เพื่อให้เขาบอกเราต่างหากว่าควรจะทำอะไรคำพูดนี้เหมือนจะง่าย ๆนะคะ แต่เอาไปทำจริงนี่น่าจะท้าทายมากเลย แก่นแท้ของมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ แก่นของมันคือการเปลี่ยนมุมมองเรื่องอำนาจกับความรู้ในองค์กรเลยครับคำพูดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการมอบหมายงานนะฮะ แต่มันคือการยอมรับว่าผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนรู้ดีที่สุดในทุกเรื่องเสมอไป
อืม
การที่เราตัดสินใจจ้างคนเก่งหรือ hire smart people เนี่ย มันคือการยอมรับแล้วว่า เราเชื่อมั่นในความสามารถในสติปัญญา ประสบการณ์ วิจารณญาณของเขาในด้านนั้นๆ ดังนั้นบทบาทของผู้บริหารจึงเปลี่ยนไป จากการเป็นผู้สั่งการหรือ Commander มาเป็นผู้อำนวยความสะดวก Facilitator หรือผู้ปลดปล่อยศักยภาพครับ Enabler
หมายความว่าแทนที่จะบอกว่าต้องทำแบบนี้ 1 2 3 นะ ก็เปลี่ยนเป็นตั้งคำถามว่าเป้าหมายคือแบบนี้นะ คุณคิดว่าเราควรจะไปถึงตรงนั้นด้วยวิธีไหนดีที่สุด แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปิดพื้นที่ เปิดโอกาสให้คนเก่งได้ใช้ความเชี่ยวชาญของเขาเต็มที่ ให้เขามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทาง กำหนดวิธีการทำงาน ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งแล้วทำตาม
ค่ะ
เพราะถ้าเราจ้างคนเก่งมา แค่ให้ทำตามคำสั่งที่เราคิดไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็เท่ากับเรากำลังจำกัดศักยภาพของเขาเอง แล้วก็เสียโอกาสที่จะได้เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ หรือวิธีการที่ดีกว่าเดิม ที่เขาอาจจะมองเห็น แต่เรามองไม่เห็นก็ได้
อืม จริงค่ะ
นี่คือความท้าทายที่แท้จริงเลยครับ เพราะมันอาจจะขัดกับสัญชาตญาณของผู้บริหารหลายๆ คนที่คุ้นเคยกับการควบคุม การตัดสินใจเองทั้งหมด การปล่อยและเชื่อใจคนเก่งจริง ๆ เนี่ย พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ
จริงค่ะ การเชื่อใจ การมอบอำนาจให้คนอื่นตัดสินใจนี่เป็นเรื่องท้าทายจริง ๆ ซึ่งบทความก็เชื่อมโยงความสำเร็จของจ็อบส์ไม่ใช่แค่กับผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกอย่าง iPhone หรือ Mac นะคะ แต่เขามองว่าจ็อบส์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการเลือกคนที่ใช่ แล้วก็การเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นได้แสดงความสามารถ นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมเหล่านั้นออกมา
ใช่เลยครับ และบทความยังให้มุมมองที่น่าสนใจเพิ่มอีกว่า ความล้มเหลวของหลาย ๆ องค์กรเนี่ยไม่ได้เกิดจากการขาดเงินทุนเป็นหลักเสมอไปนะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่หลายครั้งเลย กลับมีรากฐานมาจากการจัดคนผิดตำแหน่ง หรือ misallocation of talent มากกว่า
อืม
ลองคิดดูนะครับ การมีคนเก่งมาก ๆ อยู่ในองค์กร แต่ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมให้เขาใช้ความสามารถนั้นได้ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย หรือไม่หัวหน้าที่ไม่เข้าใจไม่สนับสนุนเนี่ย ศักยภาพนั้นก็อาจจะถูกเก็บเอาไว้ ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ประโยชน์เต็มที่
เหมือนของดีที่ไม่ได้ใช้นะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับเรามีรถแข่งฟอร์มูล่าวันแต่เอาไปขับในซอยแคบๆ ที่มีแต่ลูกระนาดนะครับ
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ
มันไม่มีทางแสดงสมรรถนะที่แท้จริงออกมาได้เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แสดงว่ามีคนเก่งอย่างเดียวไม่พอจริง ๆ ต้องมารู้จักวิธีใช้แล้วก็ส่งเสริมเขาด้วย ซึ่งก็นำมาสู่ข้อสรุปสำคัญอีกข้อในบทความนะคะ ที่บอกว่าการเข้าใจต้นทุนในตัวเองและผู้อื่น จึงเป็นการลงทุนที่แท้จริงคำว่าการลงทุนที่แท้จริงในที่นี้มันหมายถึงอะไร แล้วจะนำไปสู่อะไรได้บ้างคะ
ครับคำว่าลงทุนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การให้เงินเดือนสูงๆ หรือสวัสดิการดีๆ เท่านั้นนะครับ แต่มันคือการลงทุน ความเข้าใจและความใส่ใจ ในการมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของพนักงานแต่ละคน และลงทุนในการสร้างโอกาส สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ให้เขาได้เติบโต ได้แสดงศักยภาพ
ค่ะ ลงทุนเวลาลงทุนความใส่ใจ
ใช่ครับ และเมื่อองค์กรทำแบบนี้ได้ บทความชี้ให้เห็นผลลัพธ์ล้ำค่า 3 อย่างที่จะตามมา ซึ่งเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้เลยครับ 1 คือ ความคิดสร้างสรรค์จะผลิบาน creativity will blossom
อืม
คือเมื่อคนรู้สึกว่าองค์กรเห็นค่าในความสามารถของเขา แล้วก็มอบหมายงานที่ท้าทาย แต่ก็ตรงกับสิ่งที่เขาถนัดหรือสนใจเนี่ย เขาจะมีพลังใจ มีสมองที่เปิดกว้าง พร้อมจะคิดนอกกรอบ ลองอะไรใหม่ๆ ซึ่งนี่แหละบ่อเกิดของนวัตกรรมเลยครับ
ค่ะ
2 คือ ความไว้วางใจจะงอกงาม trust will grow การที่องค์กรเชื่อมั่น มอบหมายความรับผิดชอบที่สำคัญให้พนักงานเนี่ย มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าเราเชื่อในตัวคุณนะ
ค่ะ เป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ สิ่งนี้จะสร้างความผูกพัน สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของหรือ ownership และสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ระหว่างพนักงานกับองค์กร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทีมเวิร์กที่ดี การทำงานร่วมกันที่ราบรื่นครับ
สำคัญมากเลยค่ะข้อนี้
ครับ และ 3 คือ ผลลัพธ์จะกลายเป็นคุณค่าที่องค์กรไหนก็ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน คือผลงานที่เกิดจากคนที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท มีความสุข เพราะได้ใช้ศักยภาพเต็มที่เนี่ย มันไม่ใช่แค่output หรือผลผลิตตาม KPI นะครับ แต่มันจะกลายเป็นคุณค่าหรือ value ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขององค์กรไปเลย เป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก ไม่ว่าจะมีเงินมากแค่ไหนก็ตาม
ทั้ง 3 ข้อนี้ฟังดูเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรอยากได้มาก ๆ เลยนะคะ ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ความไว้วางใจ แล้วก็คุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นจากการลงทุนในการเข้าใจและส่งเสริมคนอย่างแท้จริง แล้วบทความก็ปิดท้ายด้วยประโยคที่ดิฉันคิดว่าคมคาย แล้วก็สรุปแก่นเรื่องนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าตำแหน่งบอกได้ว่าใครนั่งตรงไหน แต่คุณค่าบอกได้ว่าใครควรอยู่ตรงนั้น ประโยคนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับการบริหารจัดการในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นไปคะ
ครับ ประโยคนี้สะท้อนถึงสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการของการบริหารจัดการเลยนะครับ มันชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างการบริหารแบบดั้งเดิม กับแนวทางที่มองการไกลและมีประสิทธิภาพมากกว่า คือการบริหารแบบเดิมๆอาจจะเน้นที่ตำแหน่งหรือ position เป็นหลัก
ค่ะ คือมีตำแหน่งว่างก็หาคนมาใส่
ใช่ครับ เรามีโครงสร้างองค์กร มีตำแหน่งงานว่าง เราก็หาคนที่มีคุณสมบัติตรงตาม job description มาเติมให้เต็มช่อง แล้วก็มอบหมายงานตามหน้าที่รับผิดชอบไป ซึ่งก็เป็นการใช้คนให้ทำงาน using people to do work
ซึ่งก็ดูเป็นเรื่องปกตินะคะ
ใช่ครับ มันเป็นพื้นฐาน แต่ศิลปะสูงสุดของการบริหารที่บทความพูดถึงเนี่ย มันไปไกลกว่านั้น มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากตำแหน่งไปสู่คุณค่า หรือ value ที่คนคนนั้นสามารถสร้างได้
อ๋อ มองที่ตัวคนเป็นหลัก
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หาคนมาเติมตำแหน่ง แต่เป็นการมองว่า เอ๊ะ คนคนนี้เขามีศักยภาพ มีพรสวรรค์ มีความหลงใหลในด้านไหน แล้วเราจะสามารถสร้างบทบาท หรือมอบหมายภารกิจที่จะดึงเอาคุณค่าและความสามารถนั้นออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง มันคือการปล่อยให้คนสร้างคุณค่าในแบบที่เขาเกิดมาเพื่อทำครับ
หมายความว่าบางทีบทบาทที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนเก่งคนหนึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบของตำแหน่งงานแบบเดิมๆที่เรามีอยู่ได้หรอคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างออกแบบบทบาทใหม่ หรือให้ความยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ศักยภาพนั้นได้ฉายแสงออกมาเต็มที่ มันคือการมองคนเป็นสินทรัพย์ที่มีชีวิต ที่สามารถพัฒนาสร้างคุณค่าได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่ฟันเฟืองที่ต้องทำงานตามช่องที่กำหนดไว้เป๊ะๆเท่านั้นนะ นี่คือหัวใจของการสร้างองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและความสามารถอย่างแท้จริงครับ
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศนะมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่บริหารคน แต่คือบริหารศักยภาพของคนเพื่อสร้างคุณค่าที่เหนือกว่าเดิมให้ได้
ถูกต้องครับ และมันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในตัวพนักงานแต่ละคน และความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการแบบเดิมๆด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าหัวใจสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเข้มข้นในวันนี้ก็คือ สินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งประเมินมูลค่าเป็นตัวเงินได้ยาก แต่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จขององค์กรมากที่สุด ก็คือคนนี้เอง และไม่ใช่แค่จำนวนคน แต่คือคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งประกอบด้วยความรู้ ความสามารถประสบการณ์และเวลาของพวกเขานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือแก่นสำคัญเลย และกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การหาคนเก่งเข้ามาในองค์กรนะครับ แต่ต้องประกอบด้วย 3 ส่วนที่เชื่อมโยงกันเลย คือ 1. การเข้าใจ understand คุณค่าและศักยภาพที่แท้จริงของพนักงานแต่ละคน
ค่ะ เข้าใจก่อน
2. การจัดวาง allocate พวกเขาให้ถูกที่ถูกทาง ในบทบาทหรืองานที่ส่งเสริมให้เขาได้ใช้ความสามารถนั้นเต็มที่
วางให้ถูกที่
และ 3 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยคือการสร้างสภาพแวดล้อม cultivate ที่เอื้ออำนวย ทั้งในแง่วัฒนธรรมองค์กร การสนับสนุนจากผู้บริหาร โอกาสในการเรียนรู้พัฒนา เพื่อให้พวกเขาสามารถปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้อย่างต่อเนื่องครับ
ชัดเจน ครบถ้วนมากเลยค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดกันนะคะ ดิฉันอยากจะชวนตั้งคำถามนี้นะคะว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากแบบนี้ นอกเหนือจากการที่องค์กรมองหาคนที่ใช่สำหรับตำแหน่งงานที่มีอยู่แบบเดิมๆแล้วเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนกระบวนทัศน์ไปสู่การค้นหางานที่ใช่ หรือบทบาทที่เหมาะสม เพื่อดึงคุณค่าที่แท้จริงที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างในตัวพนักงาน ออกมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรบ้างคะ เราจะทำยังไงให้องค์กรหรือแม้กระทั่งตัวเราเองในฐานะผู้นำหรือเพื่อนร่วมงาน สามารถมองข้ามกรอบของตำแหน่ง ไปสู่การค้นพบและปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ นี่อาจเป็นคำถามสำคัญที่จะกำหนดอนาคตขององค์กรในยุคต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับ